คอลัมน์กาแฟดำ เมื่อสงครามรูเบิลร่วงต่ำสุดใน สิบหก เดือน สัปดาห์ก่อนเงินสกุลรูเบิลของรัสเซียแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือนในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทุกคนก็เริ่มมองหาสาเหตุที่นำมาสู่สถานการณ์ที่เพิ่มแรงกดดันต่อประธานาธิบดีปูติน แม้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อัตราแลกเปลี่ยนจะกระเตื้องจาก หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ หนึ่งร้อย รูเบิล มาที่ เก้าสิบสี่ รูเบิล แต่ความกังวลเกี่ยวกับการอ่อนตัวของเงินสกุลรัสเซียก็ยังมีอยู่อย่างกว้างขวาง ตอนเริ่มสงครามใหม่ๆ แม้จะมีการประกาศคว่ำบาตรเศรษฐกิจรัสเซียอย่างกว้างขวาง จากฝั่งตะวันตก ปูตินก็ยืนยันว่าจะไม่มีผลกระทบต่อรัสเซียแต่อย่างใด มิหนำซ้ำ ยังย้ำเตือนว่าตะวันตกต่างหากที่จะต้องเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เพราะรัสเซียจะไม่ขายน้ำมันและก๊าซให้ตะวันตก ยกเว้นเส้นแต่ว่าใครพร้อมจะจ่ายเงินเป็นสกุลรูเบิล ก็จะยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษ เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าปูตินคงจะสามารถยันกับตะวันตกได้อย่างดี เพราะคนเดือดร้อนคือคนในยุโรปตะวันตกที่กำลังต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บ เพราะขาดพลังงานในบ้านมาสร้างความอบอุ่น มอสโกหันไปขายน้ำมันและก๊าซให้จีนและอินเดียกับประเทศที่เป็นมิตรกับรัสเซีย ช่วงนั้นข่าวคราวจากรัสเซียบอกว่ารายได้ของรัสเซียกลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ แต่ผ่านมาปีเศษๆยุโรปตะวันตกปรับตัวกับการขาดแคลนพลังงานรัสเซียได้ดีพอสมควร เพราะผ่านหน้าหนาวมาได้ แม้จะด้วยความยากลำบาก รัสเซียเองกำลังต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่หนักขึ้น เพราะไม่มีท่าว่าสงครามยูเครนจะจบลงเมื่อใด การที่เงินรูเบิลมีค่าหดตัวต่ำสุดตั้งแต่สงครามเริ่มต้นในวันนี้ เกิดจากการที่มีค่าใช้จ่ายทางทหารเพิ่มขึ้น และการส่งออกลดลง สกุลเงินรัสเซียสูญเสียมูลค่าร้อยละยี่สิบห้าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา พอค่าเงินอ่อนลงอย่างแรงเช่นนี้ก็กลายเป็นอุปสรรคในการจัดหาเงินทุนสำหรับการนำเข้า เพราะต้นทุนของการทำสงครามที่พุ่งสูงขึ้น และรายได้จากการส่งออกที่ลดลงเพิ่มแรงกดดันต่อค่าเงินที่ได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก และการไหลออกของเงินทุนที่เพิ่มขึ้น ผลกระทบของสงครามกับยูเครน การลดค่าของเงินสกุลรูเบิลสูงกว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นของเงินรูเบิลในปีที่แล้ว คือตอนที่สงครามเพิ่งระเบิด ซึ่งมีผลทำให้ราคาน้ำมันและก๊าซกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วทันที เมื่อประเทศในยุโรปเลิกใช้แหล่งพลังงานของรัสเซีย ก็ทำให้รัสเซียได้รายได้จากการขายพลังงานหดตัวลงทันที อีกด้านหนึ่ง คือเศรษฐกิจในประเทศได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของรัฐบาลในด้านกลาโหม และพันธกรณีทางสังคม แม้แต่ค่าโลงศพที่ต้องจ่ายให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในสนามรบในยูเครน ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนสำคัญให้สภาวะเศรษฐกิจเข้าสู่จุดที่น่ากังวล ทั้งหมดนี้ด้วยทำให้การขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้น นำไปสู่อัตราแลกเปลี่ยนของรูเบิลที่ลดต่ำลงตามลำดับ การใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้การนำเข้าประจำปีเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ เงินตราเข้ามาในประเทศน้อยมาก มีผลกระทบต่ออัตราการแลกเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ วลาดิเมียร์ บิรอฟ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงาน วันนี้เขาต้องลี้ภัยในต่างประเทศ เพราะต่อต้านสงครามยูเครน จนถูกบีบให้ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้การนำเข้าฟื้นตัวสู่ระดับก่อนสงครามแล้ว เพียงแต่ตอนนี้เรานำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าผลิตจากจีน ตุรกี เอเชียกลาง และเอมิเรตส์ ไม่ใช่จากตะวันตก คุณยังคงต้องจ่ายเงินเป็นสกุลเงินบางอย่าง แต่ไม่มีใครต้องการเงินรูเบิล คือคำอธิบายของคนที่ติดตามข่าวสารเชิงลึกของผลกระทบของสงครามของปากท้องประชาชนชาวรัสเซีย แต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างแรงในปีที่แล้ว มีส่วนช่วยทำให้แรงกดดันต่อเงินรูเบิลลดลงบ้าง แต่ก็ไม่พอที่จะยันแรงต้านต่อเศรษฐกิจ ธนาคารกลางแห่งสหพันธรัฐรัสเซียได้ลดอัตราดอกเบี้ยจาก ยี่สิบ เป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสบางสำนักมองว่าการใช้จ่ายภาครัฐต้องเข้ามาอุ้มเพื่อเล่นบทเป็นช่องทางโดยตรงในการส่งเสริมการนำเข้า คำถามของชาวบ้านก็คือเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ในประเทศของตน แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเมื่อเกิดสงคราม รัฐบาลก็ต้องทุ่มงบประมาณเพื่อเผด็จศึกให้จงได้ แต่เมื่อชัยชนะยังดูห่างไกลจากความเป็นจริง และชาวบ้านไม่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของผู้นำในการทำสงครามได้ ก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่ออัตราแลกเปลี่ยนอ่อนลงเช่นนี้ ในที่สุดก็จะนำไปสู่ราคาข้าวของแพงขึ้น ตัวเลขอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ แจ้งว่าบัญชีเดินสะพัดของรัสเซียเกินดุล ซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างการส่งออกและนำเข้าโดยประมาณ ลดลงร้อยละ แปดสิบห้า ในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า แรงกดดันต่อบัญชีเดินสะพัดจะมีผลทำให้ค่าเงินอ่อนค่าลงอีก ซึ่งก็อาจจะตามมาด้วยภาวะเงินเฟ้อ พอต้นทุนการนำเข้าสูงขึ้น หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของรัสเซียที่เรเนซองคาปิทอลซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการลงทุนของมอสโก กล่าวว่า เงินรูเบิลมีแนวโน้มที่จะมีเสถียรภาพเมื่อเกิดดุลบัญชีเดินสะพัดเกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์และสูงกว่านั้น แต่ในเดือนกรกฎาคมส่วนเกินดุลลดลงเหลือ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ พอหกเงินรูเบิลหดตัวลงอย่างแรงเช่นนี้ ก็มีผลทำให้ธนาคารกลางของรัสเซียระงับกฎเกณฑ์ว่าด้วยการเบิกจ่ายงบประมาณที่ใช้ซื้อขายสกุลเงินต่างประเทศจากกองทุนความมั่นคงแห่งชาติ เมื่อรายได้จากน้ำมันและก๊าซสูงหรือต่ำกว่าระดับที่กำหนด แต่ก็ยังอาจจะมีความหวังอยู่บ้างสำหรับรัสเซีย หากรายได้จากการขายพลังงานมีแนวโน้มจะกระเตื้องขึ้นบ้าง สถิติทางการชี้ว่ารายรับจากการส่งออกน้ำมันและก๊าซหลักของรัสเซีย ลดลงกว่าร้อยละ สี่สิบ ในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปี เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรและการกำหนดของราคาเพดานของกลุ่ม จี เซเว่น ทำให้รายได้หดตัวลง แต่ในเดือนกรกฎาคม ราคาเริ่มดีดตัวขึ้น โดยเกิน แปดแสนล้านรูปีเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มาตรการเหล่านั้นมีผลบังคับใช้ ท้ายที่สุดก็คงจะอยู่ที่ประธานาธิบดีปูติน จะต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินสงครามยูเครนอย่างไรต่อไป หากมีโอกาสยุติสงครามได้โดยไม่เสียหน้ามากนัก ปูตินอาจจะฉวยจังหวะนี้ประกาศชัยชนะเพื่อกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัสเซียเอง แต่หากยังยืนหยัดบนเงื่อนไขที่จะต้องยึดดินแดนสี่แคว้นของยูเครนตามที่ได้ประกาศเป็นหลักการสำคัญสำหรับการสงบศึก ก็คงจะได้เห็นเงินรูเบิลดิ่งต่อไป นั่นแปลว่าปากท้องชาวบ้านรัสเซียก็จะกลายเป็นประเด็นหลักของมอสโกอีกต่อไป คอลัมน์กาแฟดำ